รถเก๋งผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน บาท กระบะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันบาท
ห้าพัน บาทพลานุภาพพลิกโลกครับ กับ All New D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ล้อแม็กเปลี่ยนลายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ อี สามสิบ ที สามสิบเจ็ด หรือเวลนะครับผม กับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน วันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเร้าใจออกรถกับเราวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนตุลา
หรือช่วยผ่อน สามพัน นาน ห้า เดือนครับ โดยออกรถใช้เงินแค่ หนึ่งพัน
หนึ่งพัน บาท และรถของเราการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้ แล้ววันนี้เรามาพร้อมกับรถเก๋งผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน บาท กระบะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันบาท
ห้าพัน บาท
ไปชมกันค่ะ
ครับ พลานุภาพพลิกโลกครับ กับ All New D-Max หนึ่งจุดเก้า S Cab สี่ Blue Power รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ หนึ่ง ชุดครับ
และมาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
All New D-Max X Series นะครับ คันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า X Series ปี สองพันสิบหก ครับ ฝาโปร่งหน้าคาร์บอนนากาน่าครับ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ หนึ่ง ชุดครับ กระจกมองข้างครับ square ครับ ภายในเบาะปลายคู่แดง หนึ่ง ชุดครับ Defi หนึ่ง ชุดครับ วัดบูทหนึ่งตัวครับผม กับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน
กับราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เห็นของแต่งแน่นๆอย่างนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเลยค่ะ
All New Isuzu D-Max สองจุดห้า Z วี จี เอส นะครับ รถปี สองพันสิบห้า สีเทาคันนี้นะครับ ล้อแม็กเวล หก ก้าน หนึ่ง ชุดครับผม กับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ
และมาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ สี่ประตูทรงดีกับคันนี้เลย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า เอส ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ล้อแม็กเปลี่ยนลายได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ อี สามสิบ ที สามสิบเจ็ด หรือเวลนะครับผม
และมาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่
หกพัน บาทครับ New Mitsubishi Triton สองจุดห้า จี แอล เอ็กซ์ Mega Cab รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กับล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ เป็นล้อเวลนะครับผม กับราคา
สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และมาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
เปลี่ยนค่ายเป็น Toyota กันบ้างครับ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ Entry Z Edition Smart Cab นะครับผม กับฝาโปร่งคาร์บอนเคปล่า ล้อแม็ก ที สามเจ็ด หนึ่งชุดครับ จัดทรงให้ครับผม กับราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และรถของเราการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้เช็คเก่ารับซื้อคืนเต็มราคา มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดเร้าใจออกรถกับเราวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนตุลา หรือจะเลือกเป็นโปรช่วยผ่อน สามพัน บาทนาน ห้า เดือน ออกรถใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพันบาทเท่านั้นค่ะ
หนึ่งพันบาทครับ พบกับรถเก๋งคันแรกนะครับผมเป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส นะครับ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบห้า ครับ ของแต่งที่มีมาให้ครับผมเป็นล้อแม็กใหม่ อาร์ อี สามสิบ ยางใหม่ หนึ่ง ชุดครับ Defi หก ตัว สีขาวสวยๆอย่างนี้เลย กับราคา
สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน และผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
ว้าวๆเลยครับคันนี้
ตัวท็อปราคาเบาๆกับ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบสอง ราคาเพียงแค่ สอง แสนหกหมื่นเก้าพัน มาพร้อมกับยอดผ่อนเริ่มต้นที่
สามพัน บาทเท่านั้นครับ
หล่อเท่ไม่ซ้ำใครกับ Honda Civic หนึ่งจุดแปด เอส ปี สองพันสิบสอง มาพร้อมกับราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน และชุดแต่งจัดเต็ม
ฝาโปร่งหน้าคาร์บอนมอนซ่าครับ ล้อแม็ก เอ็น ที ศูนย์สาม ขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ช่วงล่างเป็น Silver Neo Max R กับยอดผ่อนเริ่มต้นที่
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น
รถซิ่งสไตล์วัยรุ่นครับผมกับ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า เอส เกียร์ธรรมดา รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมกับราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เดิมๆเราไม่ขายครับ เรามีล้อแม็ก ที สามสิบเจ็ด ขนาด สิบห้า นิ้ว หนึ่ง ชุดครับผม และช่วงล่างเป็น Gap เอส อี Series นะครับผม Defi หก ตัว ฟิล์มใส
และตัวนี้ยังมาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และรถของเราทุกคันการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้ เช็คเจอรับซื้อคืนเต็มราคา และแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ด้วย ย้ำกันอีกครั้งค่ะกับโปรโมชั่นออกรถกับเราวันนี้ผ่อนอีกทีเดือนตุลาหรือลูกค้าจะเลือกเป็นโปรช่วยผ่อน สามพัน บาทนาน ห้า เดือน ออกรถกับเราใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ยูนิคอร์น ทู คาร์ครับ ขายรถดีการันตีคุณภาพครับ ยืนยันว่าต้องไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้หรือตัดต่อครับ ตรวจเจอซื้อคืนเต็มราคาทุกคันครับ
ค่ะ และใครที่สนใจสามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook ของเราได้เลยค่ะ รถบ้านมือสอง Unicorn ทู Car หรือจะติดต่อมาทางสายด่วนของเรา ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง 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 สาม สาม ค่ะ
หรือลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเข้ามาดูรถตัวจริงนะครับผม Unicorn ทู Car ตั้งอยู่ที่ถนนร่มเกล้าซอย ยี่สิบเอ็ดทับเก้า ครับ เต็นท์สีแดงป้ายใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เราพบกับเราใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ